อ่ะ อ่อนแต่เช้า
พ่อลูก แต่เช้า
เฮ้ย จริงอ่ะจะกินคนเดียวหรือเนี่ยของตัวเนี่ยสองซองนะ กินไหวเหรอ
อ้อนพ่อ
อ้าวไม่แบ่งให้พวกพี่ข้างนอกหรือ
อ้อนพ่อ
แบ่งปะล่ะ แบ่งไหม
ข้างนอกมีหมาใหญ่นะคะ
แบ่งไหม
แต่แฮปปี้อยู่ในบ้านคนเดียว
จะแบ่งไหม ไม่แบ่ง
ดูนางอ้อน นางอ้อนพ่อ
เอ้าเราจะกินคนเดียวเหรอหนูจะกินคนเดียวไง เนี่ย จริงอ่ะ โอ้โหไหวเหรอ ไหวใช่ไหมเนี่ย จริงอ่ะ เอาจริงอ่ะ เอาแล้วพวกพี่เขาหิวด้วยอ่ะพวกพี่เขาก็จะกินอ่ะหนูไม่ให้เขาหรือ ให้หรือเปล่า ให้ไหม
อ้อนอ้อนอ้อนปะเลาะปะเลาะ
ไม่ให้เหรอ ให้หรือเปล่า
ปะเลาะ
ให้ไหมเนี่ยไม่ให้ โอ้ยช่างห่วงแท้ มา อันนี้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 มาอันนี้ รอแฮปปี้รอไปรอ
ไม่ทันแล้วไปกินข้างล่างแล้ว
มา
ความซน
เบาๆ
ไม่เคี้ยวแล้วนะ แฮปปี้
ทำไมไม่เคี้ยวเนี่ย ถ้างั้นเอาไปให้พวกพี่แล้วถ้าไม่เคี้ยวอ่ะ นะ ไม่ยอมอีก อ่ะ พอนะอันนี้พอนะ อ่ะ ตอนแต่เช้า แล้วทำไมไม่เคี้ยว เออเคี้ยวบ้างดิ สุดท้ายทำไง สุดท้าย พอ ไป พอแล้ว พอ พอ หนูกินเยอะไม่ได้ ค่อยกินเวลาอื่นอีกทีนึง
เอาพ่อบ้านหันมาบายบายท่านผู้ชมก่อน ขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะคะบายบายค่ะ เช้านี้แฮปปี้ขี้วีน
พอแล้ว
อยากกินขนมแต่เช้าค่ะกินข้าวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแฮปปี้เป็นกำลังใจให้แฮปปี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไร